สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้า จาก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงเชียงเชียงใหม่นะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด สองแถวจานคู่ขาธรรมดามานะคะ ตัวนี้กำลังจะนำส่งที่ไปรษณีย์ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ เครื่องหยอดข้าวโพด สองแถวจานคู่ขาธรรมดานะคะ ดูคุณลักษณะของมันนะคะ ความกว้างของคานก็คือเมตรยี่สิบนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ ระยะห่างของร่องเราตั้งไว้ที่หกสิบห้านะคะ แต่มันสามารถปรับเข้าปรับออกได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้านะคะ อาจารย์นะคะ เป็นจานแบกไว้ขี้เมานะคะ จานสิบหกนิ้วนะคะ ขากบมีสองขานะคะขากบมีสองขา อาถัง ถังอ่า ถังข้าวโพดมีสองถัง จานที่อยู่ในถังข้าวโพดจะเป็นจาน สี่หุนข้าวโพดจะลงทีละสองเมตร ระยะห่างของต้นก็คือยี่สิบเซน และเราก็แถมจานนะคะ ตัวนี้คือจานสามหุนครึ่งไปให้นะคะ ข้าวโพดจะลงทีละเม็ด ระยะห่างของต้นคือสิบห้าเซนนะคะ ตัวนี้คือถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ถังใหญ่นะคะ ใส่ได้ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ เราแถมสลักไปให้สามตัวนะคะ เวลาเราเจาะเราเจาะสองรูนะคะ เจาะรูล่างรูบนเผื่อมันเป็นรถใหญ่นะคะ เราก็เจาะไว้สองรูทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ เจาะไว้นะคะ ตัวนี้กงจักรนะคะ ตัวกงจักรตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้แน่นหนานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ มีของสต็อกมากมายเต็มโกดังนะคะ ของเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตัวนี้ลูกค้ารอรับนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ไปรษณีย์จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ง่าย ๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเราสั่งเครื่องมานะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าขอบพระคุณมากค่ะกำลังจะเอาขึ้นรถเพื่อนำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ